สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst Archery Clinic ตอนนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้ง Center Shot นะครับหรือ Center ของลูกนั่นแหละนะครับพระเอกของมันก็คือตัวนี้ นะครับคลิป อีกเหมือนเดิมต่อจากตอนที่แล้วตอนที่แล้วเนี่ยตั้ง alignment คันนะครับ ตั้ง alignment คันเพื่อให้มันตรงเนาะเราก็จะให้มันยิงได้ error มันจะน้อยลงนะครับในกรณีที่ลิ้มอาจจะมีการ เยื้องนิดนึงบิดงอนิดหน่อยนะครับเราสามารถปรับมาให้มันตรงได้ถ้าลิ้มใหม่ๆมันก็จะตรงแหละไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าใช้ไปสักพักก็ต้องมาคอยดูนะครับ ทีนี้ต่อจากนั้นนะครับเราก็จะมา ตั้ง center shot center shot เนี่ยคืออะไร คือตั้งนะครับ ลูกเนี่ยนะครับ เวลา เอาลูกนะครับเกี่ยวกับสายเกี่ยวกับตัว nocking point แล้วเนี่ยนะครับให้อยู่ในตำแหน่งตรงนะครับจริงๆของมันจะต้องแบ่งนะครับว่าเป็นของ compound หรือ recurve นะครับของผมอ้างอิงจากนี้แล้วกัน นะครับของตัว Arrow Tuning Guide นะครับของ Eaton นะครับ อันนี้ก็จะมี มีบอกทุกอย่างแหละผมจำไม่ได้แล้วผมได้มาจากไหนน่าจะมีใครมาสักคนหนึ่งเห็นเขียนราคาไว้ด้วยสองเหรียญห้าสิบนะครับทีนี้ นะ สิ่งที่เราจะต้องมาดูก็คือว่าเราจะตั้งนะครับลูกในตำแหน่งไหนก็ใช้คลิปนะครับหนีบ เหมือนเดิม เหมือนกับตั้ง ตัว alignment คันนะครับ พอคลิปหนีบเสร็จเนี่ยแล้วเราดูอะไรเราเอาลูกนะครับ ลูกของเราเนี่ย เนี่ยอย่างลูกของผมเนี่ยครับ เกี่ยวที่ nocking point นะครับเอา nock ใส่แล้วดูเราเล็งอะไรนะครับเราเล็งให้ ตัวลูกเนี่ยนะครับ ใช้สายตานี่แหละครับเล็ง เล็งเนี่ยครับ ให้ลูก นะครับ ให้สายทาบกับเส้นนะครับมันจะอยู่ระหว่างเส้นคลิปนี่พอดีนะครับทั้งล่างและบน แล้วให้หัวลูกนะครับ ให้มองไปถึงหัวลูกนะ ให้สายเนี่ยทาบหัวลูก อยู่ที่ประมาณ ถ้าในถ้าของผมก็อยู่เศษประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับแต่ว่า อย่าง อย่างในหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะบอกว่า ถ้าเกิดเป็น finger ก็คือใช้มือนะครับเป็น recurve เนี่ยมันจะต้องทดนะครับทดให้ ให้มันไม่ได้วางทับลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือน compound เพราะ compound ใช้ใช้ตัวของ release นะครับเพราะฉะนั้นการ การวางตำแหน่งของ center shot นะครับเนี่ยครับดูนะครับจะวางในลักษณะ ทับทั้งลูกนะครับส่วนถ้าเป็น recurve เนี่ย นะครับจะวางเยื้องนะครับเพื่อชดเชยเราเวลาเราเกี่ยวเนาะเกี่ยวสายมันจะเอียงมาทางขวาเพื่อชดเชย สายที่มันปล่อยแทนที่มันไปตรงๆเพราะเราปล่อยด้วยมือเนาะไปเงี้ย ปั๊บอย่างเงี้ยครับมันจะมีการสายที่มันบิดออกนะครับเราจะชดเชย ก็คือสูตรเขาให้ชดเชยอยู่ประมาณเนี่ยครับ เซนหนึ่งส่วนสิบหกก็ได้ นะครับ ของ tip tip ก็คือหัวนะครับ หนึ่งส่วนสิบหกถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับให้ดู ลูกอ่ะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจริงถ้าแบ่งส่วนสิบหกมันจะนิดเดียวมันจะเกี่ยวนิดเดียวก็เอาสักหนึ่งส่วนสี่ก็ได้นะครับให้มันทาบขอบหัวลูกไปหน่อยนะครับเพื่อเป็นการทด อันนี้ก็จะเป็นการเซตนะครับเนี่ยเราจะเล็งอย่างนี้เลยวิธีการ นะครับ อ่าเล็งเล็งแล้วปรับอะไร ปรับนี่ นี่นะครับปรับตัว plunger plunger เขาจะมี ตัวนี้อยู่แล้ว ส่วนใหญ่เวลาเราซื้อ plunger เขาจะมีอุปกรณ์มาให้นะครับในนี้เราก็ทำการปรับไปเลยนะครับปรับไขเข้าไขออก ตัวนี้คือระยะนะครับยังไม่ใช่ความแข็งอ่อนของสปริงนะความแข็งอ่อนของสปริงอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปรับค่านะครับต่อไปในคลิปถัดๆไปมันจะไปเกี่ยวข้องกับการจูนโดยใช้ Bare Shaft Tuning นะครับหลังจากนี้ หลังจากคลิปนี้ต่อไป ทีนี้สิ่งที่เราต้องปรับ นะครับก็คือปรับระยะ ของลูกเนี่ยครับกับเลสนะครับให้มันวางคือมันจะค้ำกันพอดีนะครับ มันจะค้ำในตำแหน่งนี้ อ่ะให้ดูหนังสือประกอบไปด้วย นี่นะครับให้มันค้ำในตำแหน่งนี้ นะครับดู correct นะครับอันนี้เป็น plunger เนาะเห็นเข้าไปเลสแล้วก็วางลูก ก็คือในตำแหน่งนี้เนี่ย แล้วเราทาบเล็ง นี่แหละครับ จริงๆมันยังไม่จบ เราจะบอกว่าในส่วนนี้มันเป็นการตั้งเพื่อให้มันอยู่ตรงกลางแต่ยิงไปเนี่ยยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะสอนอการ เลือกลูกแล้วกันนะครับ โอเคนะงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวลองไปฝึกปรับตั้งกันดูเนาะครับให้มันเป็นอย่างที่บอกเนี่ย นะวิธีการก็หาที่ตั้ง นะครับอันนี้ก็ประยุกต์ใช้เอา เนาะให้มันมีให้มันสามารถเล็งได้โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกัน